อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าใครๆก็รู้ว่าซ้ายช่วงนั้นเป็นเหมาอิสนะถ้าอาจารย์สมศักดิ์บอกว่าใครๆก็รู้ว่าซ้ายช่วงนั้นเป็นเหมาอิสเนี่ย ก็ดีแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนจดจำคำนี้ไว้ เพราะเหมาอิสคืออะไร เหมาอิสคือลัทธิบูชาตัวบุคคล เหมาอิสคือเผด็จการ เหมาอิสคือการใช้ความรุนแรงแก้ปัญหา เหมาอิสไม่ใช่ประชาธิปไตย เหมาอิสคือลัทธิคนดีเหมาอิสไม่ใช่ประชาธิปไตย ดังนั้นเลิกพูดว่าคนเดือนตุลาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย สิ่งที่เขาต่อสู้ใน ยุค 14 ตุลาเนี่ย ที่เขาบอกว่าถนอมประภาสณรงค์ลี้ภัยออกไปแล้วเราได้สัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกเนี่ย นายกพระราชทานคนแรกเนี่ยแล้วมันเป็นชัยชนะของประชาชนและมันเป็นยุคประชาธิปไตยเบ่งบานเนี่ยไม่ใช่นะคะ สิ่งนั้นไม่ใช่ประชาธิปไตยสิ่งนั้นคือ ลัทธิคนดีได้คนที่ฉันชอบเป็นผู้นำฉันก็โอเคฉันก็รู้สึกว่าสิ่งนั้นดี เพราะคุณเป็นเหมาอิส เพราะคุณเป็นลัทธิบูชาตัวบุคคลไง คุณมันเป็นลัทธิคนดีมาตั้งแต่ตอนนั้นไง แล้วพออยู่ต่อมาจนแบบว่าใกล้จะเกษียณกันแล้วอ่ะก็เลยมาเป็นอะไร มาเป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยมาเป็นลูกจีนรักชาติมาเป็นกปปสอะไรเงี้ยแล้วก็มา เป็นใช่แล้วทุกวันนี้ก็กลายมาเป็นส้มส้มก็คือแบบว่า Gen Y Gen Z ที่แบบว่าได้รับการสั่งสอนมาจากคนเหล่านี้ ลูกศิษย์อาจารย์สมศักดิ์นี่แหละก็มาบอกว่าโอ้นักการเมืองโกงกินนะโน่นนี่นั้นเราไม่โอเคเราแบบว่าเราต้องการผู้นำคนดี สิ่งนี้ไม่ได้เพิ่งเกิด สิ่งนี้เป็นการมรดกตกทอดมาตั้งแต่ 14 ตุลามาตั้งแต่ 6 ตุลาเพราะคุณไม่ได้สู้เพื่อประชาธิปไตยเพราะคุณเป็นเหมาอิสเพราะเหมาอิสมันไม่ใช่ประชาธิปไตยเหมาอิสมันคือลัทธิบูชาตัวบุคคลนะคะคน ขอพระคุณอาจารย์สมศักดิ์ที่ช่วยคอนเฟิร์มค่ะ